สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนทุกท่านเลย ยินดีต้อนรับเข้าสู่แนวทางการวิเคราะห์กราฟของระบบเทรดโจรสลัดครับ วันนี้ก็ หลาย ๆ ท่านก็เข้ามาร่วมวิเคราะห์กราฟด้วยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเลยนะครับ ทีนี้นะเรามาดูกราฟทองคำกันก่อน ในส่วนของ กราฟทองคำ Time Frame Day นะครับ จบด้วยแท่งสีเขียวๆใช่ไหมครับ เมื่อวานนี้ เมื่อเช้านี้นะ เหมือนจะเป็น PA buy แหละนะครับ แต่ว่า มันยังอยู่ในส่วนของการ sideway อยู่นะครับ เดี๋ยวเราหาแนวรับเดิมนะ แนวรับเดิมเนี่ยนะครับ ที่กราฟมาถึงเนี่ยนะครับ อยู่ที่ประมาณ 1820 ครับ แนวรับอีกหนึ่งแนวรับครับ ที่เราวางโซนเอาไว้ว่ากราฟมีโอกาสลงมาถึงก็ราคาประมาณ 1800 นะ เพราะฉะนั้นนะครับ ตอนนี้กราฟ sideway นะ ถ้าเรามองจากรูปแบบโครงสร้างของกราฟนะครับ นี่คือ กราฟ time frame day เนี่ยเป็นเทรนขา sell นะครับ แล้วก็ระยะทางของการวิ่งของกราฟเนี่ยนะครับ วัดจากแนวต้านลงมาหาแนวรับตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 130,000ละ นะครับ ถ้าเกิดว่าลงมาราคา 1800 เนี่ยนะครับนะอยู่ที่ประมาณ 150,000 เพราะฉะนั้นนะครับ ยังเหลือพื้นที่เล่น buy อีกนิดนึงเนาะถ้าไม่ผ่านราคา 1800 เนี่ยนะครับ เพราะว่าอะไรนะ ตรงนี้ครับคือบริเวณโซนแนวรับที่มีความแข็งแรงเนี่ยนะครับเนี่ยตรงนี้ เนี่ย ทั้งโซนเลยนะครับ ค่อนข้างมีความแข็งแรงมาก เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับกราฟที่อยู่บริเวณแนวรับเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดว่ายังมีแรง sell อยู่เนี่ยนะครับ ยังเหลืออยู่เนี่ยนะต้องเล่นด้วยความระมัดระวังนะครับ เล่นด้วยความระมัดระวัง ทีนี้นะหลังจากเราวางแผนเราดูใน time frame day แล้วนะครับว่ากราฟนะมีโอกาสที่จะ ยังไงฮะมีโอกาสที่จะลงต่อ เราจึงหาแนว ต้าน นะครับ เราจึงหาแนวต้านเอาไว้นะครับ แนวต้านราคาประมาณ 1850 ครับ แนวต้านเดิมของเมื่อวานนั่นแหละนะครับ เดี๋ยวผมเคลียร์เส้นตรงนี้ก่อนโอเค นี่คือราคาแนวต้านครับนะ เดี๋ยวอีกหนึ่งแนวต้านนะครับ เป็นแนวต้านที่กราฟมีโอกาสขึ้นมาถึงนะครับ แล้วก็จริงๆก็ขึ้นมาถึงแล้วแหละนะครับ เราควร วิเคราะห์กราฟตั้งแต่เช้าเลยนะครับสำหรับเทรดเดอร์ทุกท่านเนี่ย เวลาแท่งเทียน 7 โมงเช้าจบเนี่ยนะครับ Time Frame Day เนี่ยเราควรวิเคราะห์กราฟเพื่อที่จะได้หาจุดเข้าออเดอร์ได้นะครับ นี่คือทิศทางของ Time Frame Day นะ เดี๋ยวเราไปดูทิศทางของ Time Frame H4 กัน นะครับ Time Frame H4 มีการ run trend ต่อเนื่องครับ บ่งบอกถึงแรง sell นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราหาแนวรับเพื่อ ไว้พิจารณาในการเลือกที่จะปิดออเดอร์ครับสำหรับเมื่อวานนี้เราก็เข้า sell กันมานะ นะครับ แล้วก็ยังคงถืออยู่ด้วยนะครับ ยังคงถืออยู่ด้วย เดี๋ยววันนี้นะครับ พิจารณาดูอีกครั้งหนึ่งครับ ว่าวันนี้ราคาจะสามารถทะลุกรอบตรงบริเวณนี้ได้หรือไม่ตรงนี้ครับ นะ ลุ้นให้กราฟ Time Frame H4 ครับวันนี้ฮะ จบต่ำกว่า ราคา low เดิมนะครับ จบกว่าต่ำราคา low เดิมเนี่ยตรงนี้ นี่คือ low เดิมครับ low เดิมของเขานะครับ นี่คือกลับขึ้นไป test นะครับ test trend line test trend นั่นแหละ จริงๆไม่ได้ test trend line หรอกเขาเรียกว่า test trend นะครับ ทดสอบเทรนของเขาเองนะครับ กราฟแต่ละ time frame มีเทรนของตัวเองนะครับ ในการที่จะขึ้นจะลงนะ ทุกๆการพักตัวครับ จะมีการ test trend ของเขาเสมอๆนะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราจับจุดการเข้าออเดอร์ได้อย่างเช่นเมื่อวานนี้นะครับ ที่เราจับจุดการเข้าออเดอร์ sell อยู่บริเวณนี้เนี่ยได้เนี่ยนะครับ ก็ถือว่าเป็นการเข้าออเดอร์ในจุดที่ดีนะ เพราะว่าเราจับจังหวะเข้าในจุดที่เขาลงมา test trend ขาลงของ time frame เขาเองพอดี นะครับ ใน time frame H4 นะ test trend เป็นยังไงทุกคนรู้อยู่แล้วแหละนะครับ คนที่เคย ติดตามผมมาได้สักระยะหนึ่งน่าจะรู้ว่า test trend ของตัวเองนั้นเป็นยังไง นะครับ ทีนี้เมื่อเรารู้ว่า time frame H4 นั้นเขามีแรง sell เราจึงวางแผนการเข้าออเดอร์นะครับ เดี๋ยวขอขยับนิดนึงนี่ 11 นาฬิกาจบด้วยแรง sell ครับนะ1840 เป็นแนวต้านครับ นี่นะผมขยับลงมาแล้ว นะครับ 184344 เนี่ยนะครับ ตรงนี้ครับเป็นแนวต้านนะ โซนนี้ครับหลังจาก 12 นาฬิกาเป็นต้นไปครับนะกราฟทองคำครับมีโอกาสขึ้นมาทดสอบต้านของ time frame H4 ครับซึ่งเป็นต้านที่2ตรงนี้เป็นต้านแรกนะครับ ได้ test มาเรียบร้อยแล้ว นะครับ ตรงนี้เป็นต้านที่2นะครับ ในกรณีกราฟขึ้นไปนะครับ ถ้าเกิดว่าใครยังถือออเดอร์ sell อยู่อาจจะมีการติด SL หน้าไม้ได้นะครับ SL หน้าออเดอร์นะครับ หรือกันทุนนั่นแหละนะครับ แล้วก็เราสามารถที่จะเข้าออเดอร์ในโซนนี้ได้นะครับ ถ้ามองจากโครงสร้างของ Time Frame H4 นะ นี่คือโซน sell ทั้งหมดนะครับ นี่คือโซน sell ทั้งหมด SL ยังไงจะให้ปลอดภัย SL ที่ High เดิมครับ ยังไงก็แล้วแต่ SL 1848 1850 ยังไงก็รอดแน่นอน นะครับ เพราะว่าเวลาที่กราฟผันผวนสวิงขึ้นลงขึ้นลงเนี่ยนะครับ เขาจะไม่ไปที่ high เดิมหรือ low เดิม เขาจะไม่ไปที่ high ล่าสุดนะครับ หรือ low ล่าสุดเด็ดขาดเวลาเขาสวิงเนี่ยนะครับ เขาจะสวิงอยู่ในกรอบของเขานั่นแหละนะทำยังไงถึงจะรอดปลอดภัยจากการ ถูกสวิงกิน SL ได้นะครับ ก็ต้องใช้เขาเรียกว่า High นะครับ High เดิมนั่นแหละครับ High ล่าสุดนั่นแหละ หรือ Low ล่าสุดนั่นแหละ ในกรณีที่กราฟลงเนี่ยนะครับ ก็ต้องใช้ High ล่าสุด ในกรณีที่กราฟเป็นขาขึ้นนะ ก็ต้องใช้ Low ล่าสุดนะครับ ยังไงก็ไม่ถูกสวิงกิน SL แน่นอนนะครับ ส่วนมากมันจะมีปัญหาครับ เวลาที่กราฟทำPA ชุดที่2หรือโครงสร้าง sell ชุดที่2เนี่ยตรงเนี้ยอย่างเงี้ยนะครับ กราฟจะขึ้นไปกิน SL สมมุติว่าเราตั้ง SL 1843เนี่ยกราฟขึ้นไปกินแน่นอน นะเอาตรงในกราฟขึ้นไปกินแน่นอน นะครับ เพราะว่าเขารู้ว่า คนทั่วไปเนี่ยที่เล่นจังหวะ2การ follow เนี่ยนะครับ ถ้าไม่ได้จุดกลับตัวนะ ถ้าเล่นจากการ follow ยังไงถูก SL แน่นอน จุด SL ที่ดีที่สุดคือ จุด SL ที่เกิดจากการกลับตัวครับตรงนี้ แต่มันก็ไกลไปเนาะสำหรับหลาย ๆ ท่านนะครับ มันก็ไกลไป ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ Time Frame H1 กันนะครับ เมื่อกี้ผมอธิบายเรื่องของโครงสร้างของ Time Frame H4 กัน นะ Time Frame H1 มีการทำนี่แหละข้อที่ผมบอกว่าเนี่ยโครงสร้าง sell ชุดที่2นะครับ อันนี้ชุดที่1นะตรงนี้ชุดที่1ตรงนี้ชุดที่2นะครับ กราฟมีโอกาสเหวี่ยงกินทะลุมีใครเคยสังเกตไหมโอ้โหทำโครงสร้างราคาอย่างดีทำ SL ทำอะไรอย่างดี ยังไงเหวี่ยงมากินราคา1843อีกนะครับ ไม่แปลกนะ เพราะว่าเขาจ้องกินเราอยู่แล้วแหละนะครับ SL ตรงนี้นี่ถึงจะปลอดภัยครับ จุดที่1นะครับ ตรงที่กราฟเกิด การกลับตัวเนี่ย ตรงนี้จะเป็นโซน SL ที่ปลอดภัยที่สุดครับ ยังไงก็ไม่โดนนะ ในกรณีกราฟเป็นเทรนแล้วก็มีการขึ้นมา test trend line เรียบร้อยแล้วนะครับ นะใครอยู่กับผมนานๆก็จะได้เพิ่มความรู้เพิ่มเติมไปนะครับ เพราะว่าตัวผมเองก็ไม่หยุดพัฒนาเรื่องของความรู้เหมือนกัน ความรู้ในตลาด Forex นั้นไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ ผมก็ไม่ได้อยู่เฉยๆ นะทุกๆครั้งที่เสียเงินในการเทรดผมก็จะกลับมาทบทวนตัวเองอยู่เสมอๆผมก็อยากให้ทุกท่านเป็นแบบนี้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้เลยนะครับ นี่คือ PA Sell ชุดที่2แล้วมาไกลแล้วด้วยนะ ตรงนี้อย่าลืมนะครับเขาเป็นแนวรับของ H4 โซนนี้ครับคือจุดที่ผมจะ TP นะครับ ผมยังถือออเดอร์ sell เมื่อวานนี้อยู่ นะยังถือออเดอร์ sell ตรงนี้อยู่นะครับ ตรงบริเวณนี้ นี่คือออเดอร์ sell ของผมยังถืออยู่ นะครับ ก็ยังมีหวังว่าเฮ้ย จะลงมานะ1830นะ อย่างน้อยๆนะครับ TP 1830ก็ยังดีนะครับ ก็แนวทางการวิเคราะห์กราฟนะ ก็อยู่แค่ประมาณนี้แหละ ไม่ได้มีอะไรเยอะนะครับ ก็คือไม่ผ่านแนวรับก็คือ ย้อนกลับนะครับรอย้อนกลับตรงนี้นะ ถ้าไม่ผ่านราคา1822ก็คือรอบ่ายขึ้นไป เดี๋ยวเราอาจจะเจอกันช่วงของตลาดอเมริกาครับและนี่คือคู่ของกราฟทองคำครับวิเคราะห์กันง่ายๆนะหวังว่าทุกคนทุกท่านจะนำความรู้เอาไปใช้นะครับเอาไปวิเคราะห์ต่อเอาไปต่อยอดนะผมเป็นเพียงผู้ชี้แนะแนวทางครับการที่ท่านเอาบทวิเคราะห์ผมไปต่อยอดนั้นเป็นสิ่งที่ดีมากๆนะครับเอาไปต่อยอดกันเลยว่า ผมวิเคราะห์ผิดพลาดตรงไหนมีตรงไหนที่ผมไม่ได้พูดอย่างเงี้ยเอาไปแจกแจงแล้วเพื่อที่จะทำให้ตัวเองนั้นมีกำไรนะครับ ยินดีอย่างยิ่งเลยนะ ร่ำรวยทุกคนทุกท่านครับนะสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แหละใครมาทีหลังก็สามารถดูย้อนหลังได้นะครับผมร่ำรวยทุกคนทุกท่านนะสวัสดีครับ